สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านค้าเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอน วันนี้ผมมีร้านค้ามาแนะนำก็คือร้านค้ายาดาเกมเซ็นเตอร์เติมถูกเติมไวบริการดี และยังรับเติมเกมมือถืออื่นอีกเพียบเลยนะครับ มีทั้งแพ็ครายเดือน รายสัปดาห์ แพ็คเพชร รวมถึง game pass ต่างๆ ก็มีให้เลือกซื้ออีกเช่นกันนะครับ หากทุกคนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ Line แอดยาดาเกมเซ็นเตอร์หรือจะทักไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับยาดาเกมเซ็นเตอร์ก็ได้เช่นกันนะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ็ดออซ่าเช่นกันอีกเช่นเดิมนะครับในวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากครับ ผมจะมา พาทุกคนนะครับสอนวิธีการฟาร์ม gem ที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ฟาร์ม gem เยอะๆเนี่ยฟาร์มยังไงนะครับซึ่งแน่นอนฮะวันนี้เนี่ยผมจะพามาสอนอีกเรื่องด้วยครับก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญนะทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เห็นตังค์ไหมเริ่มต้นมาผมเนี่ยมีเพียงแค่ 500 เองนะครับแต่ว่าเอ้ยทำไมใน ID หลักของผมมีอยู่ 600 อ่ะ พี่ทำยังไงให้มันได้ 600 ครับ ความลับเนี่ยจริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่เพราะว่าผมเป็นลูก GM หรอกครับ แต่ความลับเนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีความลับอยู่ดีครับ ซึ่งถ้าใครอยากรู้เนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับคลิปต่างๆ ผมจะทำข้อมูลเด็ดๆออกมาหลาย ๆ คลิปเลยนะครับ ซึ่งถ้าคุณดูผมทุกคลิปเนี่ย คุณจะได้ข้อมูลที่ดีแน่นอนนะครับ บอกเลยนะครับว่าแน่นอนเพราะว่าคุณจะได้อะไรที่ดีไปในคลิปผมในหลาย ๆ คลิปทุก ๆ คลิปนั่นเองนะครับป่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่ามันทำยังไง พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โดยอย่างแรกเลยนะครับ การที่เราจะเล่นเกมนะครับหรือว่าจะได้ตังค์เนี่ยได้ 600 ในเกมตอนเริ่ม Start Wave ตลอดเลยนะครับ แน่นอนครับ มันมีวิธีอยู่ 1 วิธีครับ หรือว่าวิธีที่เขาให้มาตั้งแต่เกมเปิดแล้วนั่นเองครับ ก็คือเข้าไปที่หน้าเกมครับ เพราะว่าเราจะเล่นเกม Anime Last Stand อยู่แล้วใช่ไหมครับ แน่นอนครับ สิ่งต่อมาครับ ให้เราไปที่ By Anime Last Stand นะครับ หรือว่าผู้สร้างของเขานั่นเองครับ ให้เรากดเข้าไปดีๆครับ เสร็จแล้วนะฮะ แน่นอนครับ กดคำว่า Join Group เลยครับ แค่นั้นในมือถือเลยอย่างเงี้ยพยายามหาคำที่มันใกล้เคียงแบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าคุณนั้นจะได้ join group เขาได้อย่างง่ายๆครับ และแน่นอนครับ พอหลังจากนี้เนี่ยเราลง story ไปหรือว่าลงอะไรไปเนี่ยจากเงิน 500 จะกลายเป็น 600 ครับป่ะเรากลับไปดูกันในเกมรอบหนึ่งว่าของผมจะเป็นตังค์600 หรือเปล่านะครับ เอาล่ะครับนี่เลยฮะ พอเราเริ่ม Start Wave เข้ามาปุ๊บ จากตอนแรกเนี่ยมีเพียงแค่ 500 เท่านั้น เพียงแค่ไปกด Join Group นะครับ มันก็จะได้ 600 ทันทีนะครับ ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ย คลิปนี้นี่ผมทำไปแล้วนะครับ ในคลิปแรกแต่ว่าน้องๆ หลายๆ คนเนี่ยกรอคลิปจนหาไม่เจอ หรือว่าจะแบบจะเอาแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนก็จะได้แต่สิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันอยู่ในการที่เราไม่ต้องกรอคลิปนั่นเองนะครับ นี่ก็คือหลักๆ เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับการที่เรานะครับเรียกได้ว่าจะได้ตังค์เริ่มต้นมานะครับ600 แล้วก็จะวางได้ง่ายเลยตัวไหนก็ตามที่มีเงินวาง 600 จะเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และแน่นอนครับคลิปนี้จะสอนการฟาร์มเพชรครับว่าฟาร์มเพชร map ไหนคุ้มที่สุด ควรฟาร์มแบบไหนตัวละครควรมีตัวแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนเราจะไป รีวิวกันใน ID หลักนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะฟาร์มเพชรนะครับต้องบอกก่อนว่าณเกมตอนนี้นะครับที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาได้เพียงแค่ 1-2 วันเท่านั้นเองนะครับโดยการฟาร์มเพชรณ patch ปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยเราจะฟาร์มเพชรในโหมดของ story นั่นเองครับ ในโหมดของ story เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 ด่านนะตอนนี้นะผมไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการ buff หรือเปล่านะครับหรือว่าการ nerf เพชรลงนะเพราะว่าตอนนี้เพชรที่ได้มาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเฟ้อครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรี สายเติมสายเติม VIP หรือไม่เติม VIP ก็ได้นะครับจุดนี้จะได้เพชรเท่ากันหมดเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าการลง story ที่ได้เพชรเยอะที่สุดนะครับก็คือด่านนาเมกนั่นเองนะครับก็คือด่านที่ 4 นั่นเองเนาะเล่นให้จบนะครับและให้เรากดที่ Nightmare นั่นเองนะครับก็คือนาเมก Nightmare Act 1นั่นเองนะครับแค่นั้นเลยด่านนี้จะไม่มีตัวแอร์ไม่มีอะไรเลยครับเราสามารถเล่นได้ง่ายๆและเมื่อกี้ที่เพิ่งสอนไปคือการที่เราต้องทำเงินให้ได้ 600 ก่อนเพราะเราจะเล่นได้ง่ายๆครับและตัวละครที่เราจะต้องใช้นะครับแน่นอนมันต้องใช้ตัวอะไรบ้างหลักๆเลยนะครับตัวละครที่ผมแนะนำให้เล่นและก็แนะนำให้ใช้นะครับตัวแรกที่ควรหา mythic ในการฟาร์มเพชรนั่นเองครับก็คือตัวละครอย่างยามินั่นเองครับมันถือเป็นตัวละครตัวระดับ mythic ที่มีตังค์นะครับในราคาวางเพียงแค่ 600เนาะตัวละครอย่างสุคุนะเนี่ยมันวางอยู่ที่ 650 ถูกไหม มันก็เลยรู้สึกว่าแพงเกินไปแล้วมันต้องรอ skip wave ซึ่งจริงๆมันวางได้นะแต่ว่าคุณต้องไปวางข้างหลังครับรวมถึงโกโจหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเล่นได้นะแต่ว่าจุดวางมันจะไปวางตรงกลางนั่นเองนะครับซึ่งมันจะเล่นได้นะแต่ว่าถ้าคุณมียามิคุณจะเล่นหน้าบ้านได้เลยนะครับโดยตัวละครเนี่ยมีเลเวลตั้งแต่ 20 เป็นต้นไปก็สามารถผ่านได้แล้วนั่นเองนะครับก็แค่อัพไม่กี่ขั้นแค่นั้นเองแล้วก็ที่เหลือก็ปล่อยแล้วก็รอ replay เล่นแบบนั้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับตามนั้นต่อมาครับตัวละครที่เล่นได้ง่ายหนึ่งตัวครับก็คือตัวละครอย่างโกคูนั่นเองครับเพราะว่าโกคูเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นธาตุแสงปะอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่ไหมไม่ดิเป็นไม้นะครับซึ่งไม้เนี่ยมันจะทำ damage นะครับก็คือใส่ตัวละครในด่านของมันเองเนี่ยแรงขึ้น 1.5 เท่านะครับประมาณนั้นก็เลยเล่นได้ง่ายมากขึ้นก็คือทำใส่พวก energy อะไรเงี้ยเนาะง่ายมากขึ้นนะครับก็คือจะ damage คูณเข้าไปเกือบเรียกว่าเป็น 2 เท่าก็ถือว่าเอามาเล่นได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับแต่ว่าถ้าคุณมียามิคือเล่นผ่านแน่นอนมีโกคูตัวเดียวก็เล่นผ่านแน่นอนแต่ว่าโกคูเนี่ยพยายามเล่นตรงหลังบ้านละกันนะครับประมาณตรงกลางๆบ้านจะเล่นง่ายนั่นเองซึ่งการเล่นไม่จำเป็นต้องเอาตัวตังไปเลยนะครับแต่ว่าผมจะโชว์เป็นยามิแล้วกันให้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยผมฟาร์มระดับยากนะครับโดยใช้แค่ยามิตัวเดียวมันผ่านได้จริงหรือเปล่านะครับโดยคุณเนี่ยสามารถใช้หลายๆตัวได้ไม่ว่าจะเป็นอิทาจิก็ได้เช่นกันเอามาวางเสริมนะให้มันเล่นได้หรือตัวอื่นเนี่ยวางเสริมเข้าไปเพื่อให้ช่วยเก็บ kill ได้แต่ว่าก็คือสุดท้ายแล้วเวลาคุณอัพ skill tree เสร็จแล้วนะครับคือการฟาร์มพวกนี้มันได้ skill tree ถูกไหมได้พวกการ kill มอนการอะไรเงี้ยก็แน่นอนเล่นแค่นี้พอแล้วแต่ว่าผมจะเอาไปหลายๆตัวนะเพราะทำไมครับใช่ครับผมจะเอาไปอัพเลเวลด้วยครับเพราะว่าเลเวลเนี่ยการลงเลเวลหรือว่าการลงด่านเนี่ยมันได้เลเวลนะต้องพูดงี้ครับว่ามันได้เลเวลซึ่งเราก็ควรจะเอาตัวละครไปลงนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่เอาตัวตังไปเลยนะแต่ว่าใช่ครับผมจะไปเก็บเลเวลนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมจะเอาตัวไปประมาณนี้นะครับแน่นอนป่ะลง story ให้ดูครับโดย story อย่างที่บอกคือ Planet Namek หรือว่าด่านของ Namek นั่นเองครับเล่นเป็น Act 1แล้วก็อย่าลืมกด Nightmare ด้วยนะครับนี่เลยนะฮะ Nightmare Act 1 สตาร์ทไปเลยครับนี่เลยสตาร์ทไปเลย เข้ามาแล้วนะครับจุด warp เนี่ยมัน spawn เกิดแบบดีมากๆเลยและผมชอบมาเกิดเกาะนี้ซะด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับพอเรา warp มาแล้วเนี่ยให้รีบวิ่งเข้าไปที่จุด spawn มอนเลยครับและพอเรามียามีใช่ไหมครับให้เราวางหน้าบ้านไปเลยจบแค่นั้นไม่มีอะไรมากวางไปเลยครับวางไปเลย นี่จบเลยฮะยามิวางมาเนี่ยของผมมัน damage 4,000 กว่าเพราะว่าเลเวลผม57 แล้วแล้วก็มี buff ด้วยนะครับใครที่มี buff ที่ดีกว่านี้มันก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเห็นไหมเล่นง่ายเลยนะมาเปิดเอฟเฟกต์นิดนึงนะให้ดูนะตามนั้นนะเห็นไหมง่ายเลยครับง่ายเลยวาง3ตัวแค่นั้นจบจริงๆวางตัวเดียวแล้วก็ค่อย up ไปเรื่อยๆก็ผ่านได้เช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากผ่านชัวร์ผ่านไวเนี่ยเราก็ยัดสแปมข้างหน้าบ้านไปเลยเช่นกันนะครับต่อมานะครับใครที่มีตัวละครอย่างโกคูนะครับก็วางขั้นแรกเนี่ยมันวาง600ใช่ไหมคุณก็วางในมุมตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยวางตรงนี้วางตรงนี้ไปเลยก็คือวางประมาณ3ตัวไม่ต้องอัปเกรดนะวางไปได้เลยมันก็สามารถผ่านได้แล้วก็ค่อยๆอัปเกรดไปเพราะว่าโกคูเนี่ย damage มันจะยังไม่ค่อยมีนะครับแต่นั้นแล้วมันก็เป็นตัวระดับ legend ด้วยโอเคป่ะแค่นี้เองจบแล้วไม่มีอะไรละจบเห็นไหมผ่านง่ายมากคุณเห็นไหมครับจบแล้วเนี่ยก็ค่อยๆ up ไปซึ่งยามิเนี่ยเวลา up นะครับ up ไปแค่ถึงประมาณอัปเกรด3ทุกตัวมันก็จะผ่านแบบชัวร์ 100% แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องวางตัวอื่นแล้วนั่นเองก็สามารถให้ตัวละครมันเนี่ยเก็บ kill ได้แบบสบายๆเลยนั่นเองครับ ง่ายไหมแค่นี้จบแล้ววิธีการฟาร์มเพชร จบเลย นะฮะไม่มีอะไรมากป่ะเดี๋ยวเรากอคลิปแล้วกันนะครับว่าจนจบแล้วเนี่ยสุดท้ายจะได้เพชรเท่าไหร่นะครับผมแล้วตาเด็กๆจะใช้กี่นาทีนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการผ่านโดยใช้ยามิเพียงแค่ตัวเดียวส่วนตัวอื่นเนี่ยเอามาเก็บเลเวลเท่านั้นเลยนะครับคุณเห็นอะไรไหมพวกนี้ก็เลเวลประมาณนี้เดี๋ยวไปหน้าล็อบบี้อาจจะมีบางตัวที่อัพเลเวลดูอย่างกรเป็นต้นนะก็เลเวล1นะครับและคุณเห็นไหมครับการผ่านด่านใช้เพียงแค่5นาที3วิเท่านั้นเองนะครับผมนะทั้งหมดแล้วก็ได้ emerald ไปเนี่ย350 emerald เลยนะครับคุณลง2ตาก็ได้ไป700แล้วนะครับ3ตาก็ 1,000 แล้วนั่นเองครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงได้มี gem เยอะนั่นเองนะครับป่ะเรากลับไปที่ล็อบบี้ครับคุณดูเลเวลกรดีๆนะเอาล่ะครับกลับมาสู่ล็อบบี้ครับคุณเห็นกรไหมครับกรจากเลเวล1เป็นเลเวล24แบบตึงๆเลยนั่นเองครับและ emerald ก็แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่มีจำกัดเพราะว่ามันฟาร์มได้แบบง่ายมากขอเพียงแค่คุณมีตัวละครอย่างที่ผมบอกนะครับคือจริงๆเนี่ยมันใช้ฟาร์มได้ทุกตัวแหละในด่านนี้นะครับคือแต่ว่ายามีเนี่ยสำหรับผมคือมันง่ายสุดเพราะว่า1มันตีไวครับแล้วมันใช้เงินในการอัพเดี๋ยวค่อนข้างน้อยคุณจะเอาลงไปตัวเดียวแล้วก็จะเอาอิจิลงไปด้วยเพื่อเก็บ kill กี่ตัวก็ได้นี่แล้วแต่เลยนะครับเพราะเมื่อกี้ผมตั้งใจเอายามีไปเก็บ skill tree อยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันจะได้ skill tree เยอะๆเห็นไหมอันนี้ผมปลดแล้วผมก็ทำให้ตัวละครมันเนี่ยบวก damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ระยะอีก 10% แล้วก็ลบ speed เข้าไปอีกทำให้มันตีเร็วยิ่งขึ้นเข้าไปอีกผมก็จะบวกตรงนี้ไปเลยนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นป่ะพอเราได้ kill แล้วก็ปลด skill tree ขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับนี่คือแบบเล่นง่ายแบบง่ายจัดๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ขั้นต่อไปผมจะขึ้นตรงนี้นั่นเองเพื่อให้ตัวละครมันได้ critical นั่นเองนะครับหรือว่าโอกาส critical นั่นเองนะครับนี่ก็คือโดยประมาณครับในการเก็บ kill มอนแล้วก็เก็บเพชรไปด้วยนะครับใช้เวลาเพียงแค่ตาละ5นาทีเท่านั้นเองนะครับมันสามารถใช้ตัวละครกี่ตัวก็ได้หลายตัวก็ได้คือตัวละครอะไรก็ได้อะหลักๆขอให้ คุณวางต้นเกมได้ง่ายได้ไวแต่ว่าถ้าคุณวางต้นเกมไม่ได้ก็ไปวางกลางๆเกมเพราะมันจะมีก่อนได้ง่ายโดยที่คุณสามารถผ่านโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวตังเลยแม้แต่ตัวเดียวแล้วคุณสามารถเก็บเลเวลตัวละครทุกตัวได้นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าสอนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเก็บเลเวลตัวละครนะครับการทำให้เงิน start wave มีถึง600นะครับรวมถึงการเอาตัวละครไปเก็บเลเวลและก็ได้ emerald ถึง350 ซึ่งเยอะที่สุดแล้วนั่นเองนะครับถ้าคุณลงไปลงด่านเก่าๆด่านแรกๆเนี่ยคุณลงระดับ Nightmare ใช่ครับมันง่ายกว่าแต่เพชรคุณก็จะได้น้อยกว่านี้ด้วยเช่นกันนะครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับในการฟาร์มเพชรฟาร์ม gem ฟาร์ม emerald นะครับรวมถึงการฟาร์มเลเวลทุกอย่างด้วยบอกได้เลยครับว่าคลิปนี้คลิปเดียวถ้าคุณดูคุณได้มากกว่าแค่การฟาร์มเพชรอย่างแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับซึ่งคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยแนะนำว่าให้ดูจนจบนะครับคุณจะได้อะไรมากกว่า1อย่างอย่างแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงชอบก็แน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับแล้วเจอในคลิปหน้าผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ